ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือน พรุ่งนี้ลุ้นข่าวดี ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับปีการผลิต 2567/68 ผ่านโครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในเรื่องของการลดต้นทุนด้านการผลิต ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ เป็นโครงการของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าว จะมีการจัดรวมเอกสารทั้งหมดนะคะ ส่งที่ประชุมนบข ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 13 มิถุนายน 2567 ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ กับกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือน ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน จ่ายเป็นเงินให้หรือไม่ หรือว่าจะจ่ายเป็นในส่วนของการซื้อปุ๋ย และสนับสนุนอย่างไหนแบบไหน วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชม ลุ้นเกาะติดไปพร้อมๆกัน 13 มิถุนายน 2567 แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ตอนนี้มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยนะคะ ในการลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/68 นะคะ โดยมีการสนับสนุนตามความเหมาะสมตามความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในรูปแบบโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง โดยทางภาครัฐจะสนับสนุนอยู่ที่ 50% เกษตรกรจ่ายอีกครึ่งหนึ่ง 50% ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เป็นการสนับสนุนในเรื่องของการลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยเกษตรกรมีส่วนร่วมในการซื้อปุ๋ย เพิ่มโอกาสสร้างรายได้ลดต้นทุนด้านการผลิตได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปตามเลยค่ะ รายละเอียดของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ จะมีการสนับสนุนค่าปุ๋ยในอัตราไร่ละ 50 กิโลกรัม ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ หรือว่าไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 กิโลกรัมค่ะ ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต 2567/68 ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยการจ่ายเงินจากเงินทุนของทางธนาคารธกส แล้วก็ในส่วนของงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินประจำปี 2567 ตอนนี้ได้มีการดำเนินการไปแล้วอยู่ที่ 2.9 หมื่นล้านบาท ซึ่งกรมการข้าวจะทำข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ นบข ในวันที่ 13 มิถุนายน 2567 นี้ และถ้าหากผ่านนบข แล้วเสนอชงต่อความเห็นชอบของครม. ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในลำดับต่อไป ใครที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาท ปีนี้ไม่มีแล้วนะคะ เป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเข้ามาแทนที่ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี